สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปที่ร้านผมนะ ผมมาอยู่ car care ของรุ่นพี่นะครับ ชื่อร้านว่า Wash A Holic นะครับ วันนี้ผมมาทำอะไรคือวันนี้เนี่ยผมมาติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มรถยนต์นะครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งซื้อรถแล้วก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็เลยมาติดมาให้รุ่นพี่ช่วยหาช่างติดฟิล์มให้นะครับ ผมอะไม่อยากได้ฟิล์ม แปดสิบ เหมือนสมัยก่อนที่เคยขับนะครับ เพราะว่าอายุเริ่มเยอะสายตาเริ่มไม่ดีนะครับ กลางคืนบางทีมืดๆหน่อยมันจะมองไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมองลำบากนะครับ แต่การติดฟิล์มสีดำแปดสิบเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ร้อนนะครับ เอ่อผมก็เลยมาปรึกษารุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่เปิด car care มานานนะครับ รู้จักกันมานานสิบกว่าปีแล้ว แกบอกว่าสมัยเนี้ยนะครับติดเป็นฟิล์ม Ceramic ก็ได้ เฮ้ยผม เดี๋ยวนี้แม่งมีเป็นฟิล์ม Ceramic แล้วเหรอ คือผมไม่ได้ ไม่ได้ขับรถมา ห้าหก ปีแล้วนะครับ แล้วก็นั่ง บี ที เอส อย่างเดียวเนาะ พอแบบมาเจอเฮ้ย ไม่ได้ยุ่งอะไรกับวงการรถเลยอ่ะ คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นฟิล์ม Ceramic อือหือโอเค คือผมก็ปรึกษาแกนะครับว่าโจทย์ของผมคือ อยากได้ฟิล์มรถที่ กันความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ ใช้ Easy Pass ได้นะครับ ไม่มืดเกินไป คือ มองแล้วก็ยังขับขับรถง่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่อยากได้ดำเกินไปอะไรประมาณนี้นะ แกบอกว่าเป็นฟิล์ม Ceramic เป็นคำตอบเลย คือ มันจะเป็นฟิล์มที่เรานั่งอยู่ในรถมองไปข้างนอกเนี่ย มันจะไม่ดำมาก มันจะค่อนข้างยังใสอยู่นะครับ แล้วก็ กันความร้อนได้ดีเหมือนกัน ใช้ Easy Pass ได้เหมือนเดิม ผมเลยบอกโอเคงั้นจัดไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดเสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันว่าติดแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝาก car care รุ่นพี่ผมด้วยนะครับ ชื่ออโฮลิกนะครับ อยู่ แถวแถวซอยอารีนะครับ นะครับ อยู่ซอยในซอยพหลโยธินห้านะ แก ผมล้างรถแกแกสมัยก่อนล้างมานานแล้วใช้น้ำยาแกด้วยนะครับ ชื่อน้ำยาเคลือบรถ ชื่อยี่ห้อว่า Zaino นะครับ เป็นเคลือบน้ำยาเคลือบรถ ที่ดีมากนะครับ เคลือบเงาด้วย เออแกมีขายพวก แกจะมีพวกทะเบียนสวยๆขายด้วยนะครับ สนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ รุ่นพี่ผมชื่อพิตตี้หงนะครับ เป็นพี่ตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นพี่ผู้ชายที่น่ารักนิสัยดีนะครับ แกเป็นคนขี้กลัวเมียไปนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ เออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอมาดูกันตอนติดเสร็จแล้วกันนะ ว่าติดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ผมถามพี่ต่อเร็วดิโอ้พี่
หยุดหยุดหยุด ไม่เอาลิฟต์
นอกจากกลัวเมียแล้วอย่าทำอย่างนี้ดิ พี่ก็บอกดีว่าร้านที่มีทำอะไรบ้าง
โอ้ย เฮ้ยอย่าหยุดก่อนทำไม่เป็นว่ะลิฟต์ก็ไปช่วยลงโฆษณาให้ก็พอแล้วมันไม่ต้องถามกู กูกลัว
โอ้อะไรขนาดนี้วะ ณตอนนี้นะครับผมก็ติดฟิล์มนะครับเสร็จแล้วขับรถกลับมาที่ เอ็ม บี เค แล้วนะครับเอ่อจะบอกว่าตัวฟิล์มอ่ะมัน มันใส ประมาณหนึ่งนะครับคือคือมันติด มันติดแล้วอ่ะมันไม่ได้ดำมืดไปเลยนะครับก็ครึ่งครึ่งคันหน้าเนี่ยผมติดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และครึ่งคันหลังเนี่ยผมติดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เอ่อมันมันถ้าอยู่ในนอกรถเนี่ยมันจะเห็นเป็นดำๆนะครับแล้วก็จะมีเงาใช่ไหมครับมันจะเห็นของในรถไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องต้องแบบเอามือป้อมๆมาส่องพอสมควรอ่ะถึงจะเห็นนะครับแต่เวลามองจาก ในรถออกไปข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างใสประมาณนึงเลยนะครับผมว่าฟิล์ม Ceramic มันก็เจ๋งดีนะก็คือ จากที่มองเนี่ยอย่างตอนเนี้ยอย่างตอนเนี้ยผมอยู่ในห้างเนี่ย คือมันก็มีแสงแค่ นีออนไฟแล้วก็มีแสงจากนอกตึกมาแบบน้อยมากอ่ะ มันก็มองเห็นข้างนอกอ่ะมันก็ใสดีนะแต่ผมเมื่อกี้ลองไปยืนนอกรถแล้วมองเข้ามาเนี่ย มันกลับไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้แบบเห็นแบบ มันเห็นแบบดำๆอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยใสอ่ะนะครับมันดีกว่าไม่ติดนะแล้วก็ตอนขับกลับมาเนี่ย เอ่อมีแดดอยู่มีแดดอยู่นะครับ เอ่อผมไม่ต้องเปิดแอร์แบบเบอร์สุดแล้วไม่ต้องเปิดเบอร์แบบแรงสุดเลยผมเปิดประมาณเบอร์สองก็เย็นสบายแล้วนะครับคือมันมีความแตกต่างนะครับระหว่างแบบฟิล์มฟิล์มสีดำปกติทั่วไปนะครับคืออันนั้นมันจะมืดไปเลย นะครับต่อให้ติดห้าสิบหรือหกสิบเนี่ยมันจะดำกว่านี้นะครับแต่เขาบอกว่าด้วยความที่มันเป็น Ceramic มันจะทำให้มันสีมันอ่อนลงเวลามองจากในรถออกไปข้างนอกนะ ผมว่ามันก็เจ๋งดีประทับใจนะครับเอ่อ ใครสนใจนะครับสามารถไปติดต่อรุ่นพี่ผมได้นะครับชื่อเฮียที่ฮงนะครับ เอ่อพี่แกเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ผม มีถ่าย มีถ่ายแกที่ร้านน่ะนะฮะแกด้วยความเป็นคนเป็นความขี้อายนะฮะแล้วก็ แล้วก็แบบผมพยายามเออถ่ายหน่อยอธิบายหน่อยที่ร้านทำอะไรบ้างแกก็ไม่ยอมบอกนะครับก็ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับเอ่อแก ติดฟิล์มติดได้แกรีบมีช่างเรียกไปติดได้นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับแล้วก็ ล้างรถดูดฝุ่นเคลือบสีนะครับถ้าล้างและเคลือบสีเนี่ยเห็นว่าแกมีโปรโมชั่นพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในรถให้เราด้วยนะครับซึ่งผมว่า มันในณยุคโควิดอย่างนี้นะครับมันก็เป็นความสบายใจประมาณหนึ่งให้เรานะครับแล้วก็แกมีบริการเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับก็คือใครที่แบบอยากดูแลสีรถดีๆก็ไปเคลือบแก้วกับแกได้นะครับราคาลองไปคุยกับแกดูนะครับแกจัดหาให้ได้หมดเลยเกี่ยวกับรถอะนะครับแกรู้จักคนค่อนข้างเยอะ ผมรู้จักแกมาสิบกว่าปีแกเป็นคนที่น่ารักมากนะครับใจดีนะครับแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผม ต้องเรียกว่าแบบไม่ได้มารีวิวแบบมือโปรหรืออะไรหรอกนะครับ ผมเองก็ ไม่ได้แต่งรถไม่ได้ขับรถมาแบบ ก็ห้าหกปีแล้วนะครับ เอาเป็นว่ามา แบ่งปันนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ๋อเกือบลืมไปเลยเอ่อ ร้านของเฮียที่ฮงนะครับ ชื่อร้าน Wash A Holic นะครับ อยู่ตรงแถวแถวซอยอารีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google Map แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อของเฮียแกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงลองไปติดต่อแกดูนะ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ